ครับเพื่อนๆก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตาม ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เรามาดูนะ หลวงปู่แย้มนะครับเหรียญหลวงปู่แย้ม วัดสามงามออกวัดทุ่งสีหลงนะครับ เห็นไหมด้านหลังก็เป็นรูปกุมารทองนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับวัดสามงามเนี่ย โด่งดังมาช้านานทางด้าน กุมารทองนะครับนี่เขาก็แกะลูกกุมารทองอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็เหรียญเล็กๆเลยนะเพื่อนๆไม่ใหญ่เลยนะครับแค่ข้อนิ้วอ่ะนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูความสวยงามกัน โอ้โหเป็นไงสวยนะ เห็นไหมครับดวงตาเนี่ยเม็ดเล็กอยู่ในดวงตาหลวงพ่อเลยเห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าดูง่ายนะครับแบบเนี้ย นะครับ รายละเอียดต่างๆพิมพ์ทรงคมชัดนะครับ นะ คมชัดนะครับ เห็นไหม ริ้วคออะไรที่เขาแกะเป็นเส้นเส้นเห็นไหมครับ เห็นได้ชัดเจนนะ นี่ครับ พระแท้เนี่ยผิวเขาจะตึงคมชัดเหมือนกันหมดนะครับ เห็นไหม ไฟสะท้อนหน่อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมปรับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมครับเขาจะขึ้นลึกคมชัดนะครับ ดูเส้นคอหลวงพ่อนะเห็นไหมเป็นริ้วเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยดูผิวเหรียญเนี่ยตึงเปรี้ยเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยตึงแบบตึงมากนะครับ และเม็ดดวงตาเห็นไหม เนี่ยเราซ่องอย่างเงี้ยเราเห็นเม็ดในดวงตาเนี่ยโอกาสแถเกิน 70-80% ไปแล้วเนี่ย ลึกคมชัดแบบนี้นะครับ ไม่มีเก๋นะเพื่อนๆพอลึกคมชัดอย่างเงี้ย ของเก๋ทำไม่ได้นะครับด้วยความที่เป็นพระแท้เนี่ยค่อนข้างดูง่ายเลย ถ้าพระแท้เนี่ยจะดูง่ายนะครับเพื่อนๆถ้าดูยากนี่พระเก๋ละโอเคนะ นี่ครับเห็นไหม แท้ดูง่ายมากนะครับเพราะว่าผิวเขาตึงชัดเล็กคมเลยนะครับ เนี่ยเม็ดทางด้านขวาเนี่ยเห็นไหมขึ้นลึกเลย นะครับ โอ้สวยงามนะองค์นี้ เล็กๆเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็แฟนทางด้านค้าขายนะครับโชคลาภนี่ นี่ครับเห็นไหมออกวัดทุ่งสีหลงครับองค์นี้ เนี่ยนะเส้นเสี้ยนอะไรต่างๆเนี่ย ขึ้นลึกคมชัดนะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับองค์นี้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูพระแท้กันทุกวันนะเพื่อนๆเราดูพระแท้เนี่ย ดูทุกวันเนี่ยติดตานะครับพอติดตาแล้วเนี่ยการจะออกอาวุธหรือว่าการจะเช่าหาบูชาอะไรพวกนี้ เราก็จะได้แต่พระแท้นะเพื่อนๆเราดูพระแท้ติดตาไป ดูทุกวันทุกวันเนี่ย ความเคยชินความคุ้นชินเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆวันนี้ ครับวันนี้ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆ ครับผมวันนี้ก็ฝากหลวงปู่แย้มด้วยนะท่านเก่งมากนะครับหลวงปู่แย้ม วัดสามงามออกวัดทุ่งสีหลงนะครับนครปฐมนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆสวัสดีครับ